สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมสระนะครับหรือบ่อน้ำเล็กๆนะครับไว้เลี้ยงปลานะครับที่ผมได้ขุดไว้นะครับพร้อมทั้งคลองไส้ไก่นะครับ ผมได้ขุดสระไว้นะครับสองบ่อด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมว่า ทำยังไงบ้างนะครับแต่ว่ากระบวนการทำผมไม่ได้ทำให้ดู <laughs> พอดีคนเดียวนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้วัสดุอะไรบ้างเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมครับไป เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชม นะครับเอ่อผมได้ขุดไว้เอ่อสองบ่อด้วยกันนะครับนี่คือบ่อแรกนะครับอันนี้บ่อที่สองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ในส่วนบ่อแรกนะครับผมก็ขุดขุดเนี่ย ผมก็ขุดประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอ่อ ความลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะไม่ทำให้ลึกมากนะครับ อ่าเพราะว่าเราจะจัดการได้ง่ายนะครับในเรื่องของ ความลึกนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับไม่กว้างเกินไปนะครับทำให้เราบริหารจัดการง่ายนะครับเนาะเสร็จทีนี้นะครับก็จะมีคันดินข้างๆนะครับท่านผู้ชมนี่คันดินข้างๆนะครับผมก็ทำคันดินไว้นะครับ เนาะให้มันเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็ บ่อที่หนึ่งก็ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมใช้ วิธีการขุดขึ้นมานะครับเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการ ขุดของผมนะครับก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็จะมี เสียมนะครับท่านผู้ชม นี่เสียม ตรงนี้จอบครับนี่จอบเป็นเป็นเหล็กนะฮะ นะครับแล้วก็ครุปูน ครุครุปูนหรือถังสีก็ได้ครับท่านผู้ชมผมจะไม่ใช้ใหญ่มากนะครับเพราะว่าพอดีผมปวดเข่านะครับผมก็เลยใช้เล็กๆในเพื่อเดิน สะดวกนะครับ ก็มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไม้เศษไม้ครับท่านผู้ชมนะครับสเก็ตเศษไม้นะครับที่ ที่ โผล่โผล่ออกมานะครับ ก็มีเศษไม้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสระที่สอง นะครับ สระที่สองค่อนข้างที่จะลึกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะทำ คันให้มันสูงขึ้นนะครับเห็นไหมฮะคันสูงขึ้นก็จะจะลึกกว่า สระแรกนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบเซนได้นะครับท่านผู้ชมแปดสิบเซนเจ็ดสิบเซนได้นะครับลึกลงไปนะครับทีนี้ตรงนี้มีการ พังพังลงมานะครับผมก็เลยใช้ไม้เก่าๆนะครับเศษไม้นะครับที่เหลือใช้นะครับ มามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือไว้ กั้นดินนะครับไม่ให้เขาสไลด์ลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปกลบสระเรานะครับบ่อเรานะครับนี่ฮะผมก็ทำแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็ใช้ไม้ตอกนะครับแล้วก็ใช้ไม้แผ่นนะครับ ตีลงไปนะครับเพื่อไม่ให้เขา ให้ดินสไลด์ออกมานะครับรวมทั้งสไลด์ลงไปนะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้ครับบ่อที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูคลองไส้ไก่อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ พยายามปรับพื้นที่ให้ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับท่านผู้ชมนะครับเอ่อ บ่อสองบ่อนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังสองบ่อนี้สองบ่อนี้จะใช้เอ่อ เอ่อพลาสติกนะครับพลาสติกดำเนี่ยมาปูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ครับเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับเดี๋ยวก่อนไปถึงคลองไส้ไก่ ฝั่งนี้นะครับพอดีมันสูงกว่ากว่าคลองไส้ไก่ของเราผมก็เลยใช้ไม้กั้นเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ ใช้ไม้กั้นรวมไปถึง ท่อปูนเก่าๆครับท่านผู้ชมนี่ดู นี่ฮะ ก็ไม่ให้ไม่ให้เขาพังลงมาฝั่งคลองไส้ไก่ทางนี้นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกแข็งนะครับเนี่ย ก็เอามากั้นได้ครับก็ใช้ไม้ตอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับนี่ฮะ ตรงนี้มีต้นขาขาวเยอะแยะเลยครับนี่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่มาทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับให้เขาไหลมาทางนี้ นะครับ นี่นะครับมาบริเวณนี้เลยนะครับ จนมาถึง จุดนี้ครับนี่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเช่นกันนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะใส่ ผ้าดำเหมือนกันนะครับผ้าพลาสติกดำ นะครับตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะมา มาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาปรับใช้นะครับ เผื่อที่สวนของท่านอาจจะไปปรับใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับก็ขุดเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ นี่ครับ การทำเกษตรไม่ต้องเลิศหรูครับไม่ต้องสวยงามครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับก็ใช้แรงตัวเองให้ ให้เป็นหลักนะครับ นี่ครับ ถามว่าน้ำมาจากไหนครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้น้ำมาจากถังซักผ้านะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย ผมก็เดินท่อ สองนิ้วมาครับเนี่ยก็มาประมาณนี้ครับท่านผู้ชมได้เห็นพอดีเลยครับ อ๋อในโซนตรงนี้ผมจะไม่ปลูกต้นไม้ที่ ทานได้นะครับก็จะปลูกต้นไม้เอ่อพวกที่ เอ่อ เขาเกิดไม่มีไม่มีผลไม่ทานได้นะครับก็อย่างเช่นพวกเอ่อพยุงไฮลัม เอ่อ พยุงนะครับ นะครับแล้วก็ต้นตะเคียนทองอะไรเงี้ยครับก็จะปลูกไว้นะครับ ก็เป็นแนวทางครับก็เป็นขั้นบันไดมาเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ